ยัง
ยังเป็นเหมือนเก่า
มันจะไปหายง่ายๆยังไงเขาเป็นโรคไต เขาหมอกลัวไตวายต้องเอาไปให้น้ำเกลือ ไปเข้าไปบ้านเข้าบ้านเดี๋ยวเข้ามา ในบ้านเราก็ถึงบ้าน
ยังยังไม่หายใช่ไหมเนี่ย
ไปไปเข้าไป เดี๋ยวหมามันก็มากัดเอาหรอกไป
ถึงบ้านแล้ว คนละ ลูกสมุนไม่เห่าแม่นี่เพราะของเขาทั้งนั้น อันนี้ดัดครับผม แค่นี้อันนี้ดัดไอ้มันอันนี้ดัด แล้วก็ที่เป็นเนี่ย เหมือนกับ B แล้วก็ ซี เค คือ นั่นแหละ
หิ้วไปหิ้วมาของอันห่อตรงนี้ไม่ใช่เหรอ
ก็ตอนแรกก็มากินที่นี่เหมือนเดิมไงตอนแรกก็ไม่ได้ซื้อไป
ไม่ต้องให้หมาด้วยเนี่ยของแมวนั่นนี่แมวไม่สบาย
ครับผม
ซื้อปลาย่างไหมครับ ซื้อปลาย่างมาให้มันกินเนี่ย ไม่เอาแล้ว
เอาไปกินนะแม่เนี่ยวิตามินแม่ วิตามินวิตามินสิบสามแม่ ชิมดู
ใส่ในตู้เย็นเลยไว้อ่ะ
ครับผม
เดี๋ยวแม่จะกินข้าวเออเดี๋ยวไปไปไม่อร่อยไม่อร่อย ไม่อร่อยเดี๋ยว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  เดี๋ยว
แล้วก็ ใช่ฉันโทรกุล
ไปไปไป
เส้น เส้นของแท้ที่เส้นที่เป็นเนี่ย
ไปนี่
แล้วก็ ปลาทิพย์ สิ่งดีๆที่เป็นเนี่ยพื้นที่เขากว้างกว่า คือหลักที่เป็นเนี่ย ทะเลแม่น้ำทุกอย่างสิ่งนี้เป็นเนี่ย
ไปเอาไปนี่ก็ไม่มีอะไรให้กิน เอาไป
ผม ผมดูเองมัน ตัวแน่นี่แม่ลูกอ่อนนั่นแหละมีลูก นั่นก็เอามาจากฝั่งนู้น นี่ก็ของเนี่ยนะ แล้วสองตัวที่อยู่แถวนี้นะ เพราะ ลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมืองเฮียพวกนี้เขาเรียกหลักที่พ่อแม่มันสอนไงหลักที่เป็นกูบอกว่านี่เขาเอามาเป็นหมาเอาหมาตำรวจพ่อหมาตำรวจไอ้สัตว์สนามบินบินที่มึงโกงค่าน้ำค่าไฟอย่างเนี้ยบินเนี้ยเออนั่นแหละ อยู่อยู่นะนู่นเสียหายถึงประวันประวันคือบินบินอะไรนี่คือแฟนวันที่ชื่อบินน่ะเขาไม่ได้เกี่ยวกับบินพวกนี้นะนี่คือบินที่เป็นบินแน่ เออบินลาเดนอะไรคือบินลาเดนบินลาเดนอะไรคือบินลาเดน มึงจะอะไรหรอที่เป็นบินลาเดนแบบไหน อืมน้องต้นเนี่ย ดู มีลูกน้อย ลูกของเขากลับเขาจับลูกไว้ก็แล้วตัวลักพาตัวนี่หลักที่เป็นเนี่ย เป็นตัวที่เป็นเนี่ยเอาลูกมาลูกมานี่แฮะลูกไก่นี่กำมือนี่ลูกหมาเนี่ย ในรังในคอก <laughs> เนี่ยทำยังไงนะทีนี้ทำหมันเลี้ยงไม่รู้คงไม่มั้ง นี่ไงละต้น หลักที่ตำรวจเหมือนตำรวจเฮี้ยที่ไหนทำอย่างเงี้ยกับในหลักที่เป็นวิชา วิชาการหรือวิชาศาสตร์ มันเพิ่งลงไม้ป่า โฮนี่ นี่อีกตัวหนึ่ง มีอีกตัวหนึ่ง ทีนี้ กินอันนี้ไหมลูก <coughs> ปลาทอดลูกสบายดี สบายดีไหมลูก บูดหาในบูดแล้ว <laughs> มันเหมือนตะกร้า ของมัน ที่พูดง่ายๆเป็นหลักที่เป็นนี่ความหวังที่มีเท่าที่มี แต่ไม่ใช่เท่าหัวงู เพราะเรามีหัวควายหัวควาย ไม่ใช่หัวงู งูอะไรนู่นหลักที่เป็น King Cobra Village หัวงูที่ควรจะเห็นใจในหลักที่มีมีชีวิตมีตัวตน ไม่ใช่ว่าเป็นทางที่เขาไปล้อเป็นตลกในหลักที่เป็นเนี่ย แต่หัวงูหัวงูที่เป็นพิษกับงูที่มีพิษอ่ะ มันแตกต่างตรงที่เป็นหัวควายเนี่ย ทำให้คนท้องกับในหลักที่เป็นปัญหาในหลักที่เป็นเนี่ย คือไม่รับผิดชอบกับในสิ่งที่เป็นเนี่ย อ๋อ ถ้ามึงไม่จดทะเบียนแม่เนี่ยนั่นคืออีกอย่างแต่ถ้ามึงจดทะเบียนหวังว่าเป็นครอบครัวก็คืออีกอย่างอย่างนึงเด้อ ถ้ามันเคารพในหลักที่เป็นเนี่ย หลักวิชาการของเนี่ย ประเทศอ่ะนั่นคือจดทะเบียนสมรสนั่นแหละมีทะเบียนมีคู่ จดทะเบียนในสิ่งที่เป็นไม่ต่างจาก เอส ที เอส นั่นคือหลักที่เป็นตรงกลางคืออะไรตัว T ที่เป็นเนี่ย คือลูกคือทีนคือหลักที่เป็นเติบโตเป็นผู้ใหญ่ <laughs> ทำไงได้นะมันเป็นหลักที่เป็นเนี่ย กับหลักที่ไม่เป็นเนี่ยมันอยู่ในหลักที่เป็นเนี่ย เอส เอส เหมือนกับสัญลักษณ์ของผู้พิพากษาที่เป็นเนี่ย โอเค